เมื่อสักครู่นี้เราปากไพ่ว่าใคร donate 1,000 เดี๋ยวจะตีตอเรส NTG บวก10 ซึ่งมีคน donate จริงๆ เนี่ยเราจะเป็นเลยต้องตีครับ นี่ต้องตีให้เป็นบวก10โอ้โหแล้วเรียกว่าเราต้องมาหาอะไรกับแพ็คเชียร์อะไรก็หวังว่าแพ็คเชียร์เนี่ยเราจะได้ของดีกันบ้างซึ่งมันตกละแพ็คละ100ถ้าทีมไหนมันติดแบบว่าตามลำดับเนี่ยมันก็จะมีของให้ตามนี้เลยครับเนี่ยมันจะมีขึ้นตามนี้ว่าถ้าเราทีมที่เราเชียร์ได้ที่1ก็จะได้เท่านี้ที่2ได้เท่านี้เท่านี้นี่มันก็จะคุ้มยังไงก็ต้องลองดูว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านั่นเองนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ได้รับชมนะซึ่งเราซื้อแพ็คละ 2,000 กับ 4,000 คือแพลตินัมกับ diamond ซึ่ง diamond เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆในแบบว่า 4,000 diamond ก็อย่างที่บอกคือมันแล้วแต่คนมันไม่ได้มี rate streamer rate คนดูธรรมดาสตรีมเมอร์คือคนดูธรรมดาเนี่ยที่มาไลฟ์สดเฉยๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดวงนั่นเองนะครับก็ถือว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าดวงดีอยู่นิดนึงมาสำหรับนี้เราก็รู้จักจาก2ทีมที่มาจากประเทศไทยเขาเรียกว่าบอลไทยอ่ะมันอยู่ในเส้นเลือดฝอยก็จะมีทางด้านของแอดไวแล้วก็ Triple W นั่นเองนะครับซึ่งเป็นทีมชาติไทยแล้วก็ซื้อไปก่อนเลย2อันนี้ไป1อัน Triple W 1อัน แล้วก็เป็นทางด้านของเซนอะไรวะนี่เชนอะไรสักอย่างเราซื้อไป ซื้อไปแล้วก็เป็นทีม เชงฉูอัลฟาอิเล็กทรอนิกส์เกมมิ่งนะฮะมึงจะทำชื่อยากไปไหนวะแล้วก็นี่เป็นเจนจีนี่อ่านง่ายๆหน่อยโอเคเจนจีนะครับอันนี้เป็นทางหน้าของหนองสิมเลดฟอร์ดโอ้โหนี่มันชื่อมันหนองสิมอยู่อุดรไหมเนี่ยโอ้โหผมจะรั่วเลยหนองสิมนะแล้วก็เป็นทางหน้าของ NK FC Online ใน FC Pro Master ซื้อไปเชื่อย่ออ่านง่ายโอเคทีมนี้7 TV เอาจัดไปแล้วก็ซื้อไปครับผมแล้วแต่ละชื่อนี้แม่งอ่านยากจริง เอาละ ขอให้ได้ของดีเขาบอกว่าพี่ปิงครับคลิกเดียวเลยครับ8ใบรู้เรื่องซึ่งเราก็ถือว่าดีเรายังไม่เคยแบบลองเลยนะฮะ คลิกเดียวรู้เรื่องเอาละแพ็คนักเตะคือ8ใบอ่ะ8ใบ8ใบที่เรามีงบ8ครับเปิดกล่อง diamond ดีกว่าเอ้ยโหถ้าเกิดว่าชอบลุ้นใช่ว่าชอบลุ้นซื้อแพ็ค diamond แต่ถ้าเอาแบบเอาชัวร์ซื้อ ID M ล้วนคุ้มกว่าก็พยายามดูพ่อค้าที่แบบเครดิตดีในกลุ่มมีเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยก็ต้องระวังกันด้วยอะไรพี่นี่แหละอะไรเนี่ยไอ้ภูมาจัดไปขอคำว่าบวก8หน่อยละกันครับ8ใบรวดน่ะขอบวก8นะขอดื่มน้ำคอแห้งว่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคลิปนี้เราจะบวกตอนเล็กกันต่อด้วยนะฮะเอาละ LN Home Go ขอ23 Hamburger ขอฟันไดอ่ะอยากได้ฟันไดอ่ะแค่ตัวเดียวเลยเอาแบบหวังน้อยๆนะเอา23 Hamburger พอ ไปไม่พูดคำนำเพลงเยอะเสียเวลาด้วยไป กรู เฮ้ยอียิปต์หลังโอ้โหเยอรมันครับโอ้โหหนักเลยประตูของโอเปนไฮม์ครับ เป็น จบ ย้ำโอ้โหแล้วอะไรไม่ได้ด้วยดิกาลีน่ากาลีน่าคุ้มดิแซวไอ้แกมคุ้มแล้วดิข้าวแทบพุ่งดิแฮชแท็กเค็มปีดิโหเมื่อกี้เราพูดตรงนั้นเราไม่น่าปากพ่อยนะไม่น่าปากพ่อยนะเราไม่คิดว่าแบบคือเราไม่ได้แบงค์เทานานมากแล้วว่าเอาละ ไม่มีอัพซ้ำไม่มีอะไรเลยฮึบไอ้อะไรอ่ะเขาจะจ่ายไม่สนใจนี่โหมา เอาละ นี่จะเป็นตอเลส NTG บวก10ตัวแรกของเซิร์ฟผมขออนุญาตเปิบนี่ให้แบบผู้คนเห็นชัดๆเห็นภาพชัดๆทุกคนรอ congrats ผมได้เลย เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลของการรับปริญญาด้วยก็จะมีการ congrats กันค่อนข้างเยอะซึ่งเราเนี่ยก็จะ congrats อยู่ ทุกคนรอดูได้เลยโทษทีปีมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้เลยนะมากดเมาส์หายขอบคุณ1แบงค์เทาจากเสียแครอทด้วยนี่ ผมกดเลย อยากเป็นใหญ่ใจมาต้องนิ่งถ้าใจไม่นิ่งคุณอย่าวิ่งเส้นทางนี้แล้วนับ10 9 8 7 6 5 4 3 2เฮ้ย ขอเดี๋ยวว่า บวก10ตอนนั้น เงียบกริบ เสียงแอร์ชัด โอ้ แล้วกว่าเราจะตีบวก9มาได้ จาก120สู่103ใครแม่งพิมพ์บวก3ไม่สุด ไงก็ขอบคุณเสียแครอทนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ